สวัสดีครับ FC แล้วก็นักเรียนนายสิบตำรวจตลอดจนเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับ วันนี้ ระหว่างพัก จากการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการ จ่ายเงินค่าตัดผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการตัดผมด้วยตัวเองนะครับ อุปกรณ์ง่ายๆครับที่ผมใช้ประจำก็คือ มีดโกนหนวดครับ ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ ขอแค่มีกระจกชิ้นเดียวสามารถตัดผมได้นะครับ จากนั้นก็เตรียม เพราะว่าอุปกรณ์ตัดผมจะเก็บผมได้จำนวนน้อยนะครับ เราก็ต้อง เตรียมอุปกรณ์สำหรับเททิ้งก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ช่วงนี้ ว่ายาวผมก็จะยาวนิดหนึ่งนะครับ ดูนะครับ มีดโกนหนวดก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน DIY หรือว่าสั่งทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ราคาถูกครับ เครื่องนี้ 299 บาทครับ ผมซื้อมา ร่วมครึ่งปีแล้วครับ ก็ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ กำลังสั่งซื้อมาใหม่นะครับ แต่ผมง่ายๆนะครับ ใช้สัมผัสเอานะครับ ปกติก็ตัดผมสัปดาห์ละครั้งก็ครั้งละ80 บาทครับ แต่ซื้อเครื่องนี้มา200 กว่าบาทใช้ได้มาครึ่งปีแล้วครับ กรณีที่มีดไม่มีคมนะครับ ก็สามารถที่จะเอาแป้งมาลูบก่อนได้ครับ นี่ก็ครึ่งปีแล้วครับ299 บาท พักเครื่องแป๊บนึงนะครับ